ต้มน้ำกาแฟ
อ๋อ
ชิมดูก่อนคุณยาย ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ย จะหกโมงแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะขึ้นไปดูดอกกระเจียวอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าหมอกสวยมาก หมอกหนามาก พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น พระอาทิตย์จะขึ้นทางด้านนี้นะคะ ทางด้านหน้าเต็นท์ของแม่ดื้อนะคะ คุณตานอนอยู่ในรถ แล้วก็จะตกดิน ทางด้านหลัง ทางนู้น ก็ตื่นหลายเต็นท์แล้วนะคะ มีไฟเขาก็คงจะขึ้นไปดูดอกกระเจียวนี่แหละค่ะ ดูสิ หมอกอลังการมาก สวย อากาศดีไหมคะคุณยาย
อืม
ชอบไหมคะ
อากาศเย็นเย็นสบายเป็นได้
ดีอยู่
ชอบไหมที่นี่
ชอบ
ชอบไหมตะเล็ก
ชอบอยู่
ขึ้นไปดูดอกกระเจียวกับเหมียวอีกรอบไหม
อืม
อยู่กับหลานนั่นแหละ
บ่ขึ้นแต่พอสิย่างขึ้นไปจักหน่อย
เออ ไปไปออกกำลังกาย ให้มันอยู่กับหลานนั่นแหละ
ปิดไฟเด้อแม่ปิดบ่เป็นเด้
เหมียว เหมียวจะไปเอาแต่ดอกกระเจียวอยู่นี่แหละ พาสุดแผ่นดินไม่ไปหรอก เพราะว่ามันมองไม่เห็นอะไร มีแต่หมอก เดี๋ยวรอเวลากัน รถรางยังไม่วิ่ง
ก็ไปขั้นแรกเขาที่เขาจะไปหกโมง
เหมียวจะไปหกโมงครึ่ง เหมียวจะรอชาร์จแบตก่อน เหมียวไม่ได้ชาร์จแบตกล้อง หกโมงครึ่งก็โอเค
ชาร์จชาร์จบอลนี่
สาดตั้งหวานหั่นได้หลัง
ไม่ใช่ ไปแต่เช้ามันก็มืดไง มันก็ถ่ายไม่เห็น มันต้องมีแสงนิดๆ รถเที่ยวแรกไปแล้วค่ะ แม่ดื้อถอนสมอเต็นท์อยู่นะ ก็เลยยังไม่ได้ไม่ได้ไปขึ้นเที่ยวแรก แต่ว่าไปไม่ไปไม่เกินแปดโมงยังไงก็มีหมอกค่ะ มาแล้ว เปิดไฟมาเลย <laughs> หมอกเยอะ อ้าวลืมหน้ากาก ลืมแมสต้องเอาไปเอาไปเอาแมสกันนะ ตอนนี้ซื้อตั๋วแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถรางกันค่ะ หมอกแบบแน่นมาก หมอกเยอะมากเลย คุณตานั่งอยู่นู่นค่ะเสื้อสีชมพู แกเดินขึ้นมาออกกำลังกาย <laughs> เขาขึ้นมาถึงผาสุดแผ่นดินเลยค่ะ แม่ดื้อจะรอเขาเอ่อเลี้ยวรถไปที่ทุ่งดอกกระเจียวนะคะ ผาสุดแผ่นดินดูแล้ววันนั้นไม่เห็นอะไรมีแต่หมอกนะคะ จะไปถ่ายดอกไม้มากกว่าค่ะ พ่อจะเดินกลับเหรอ เออค่อยๆไปนะ รองเท้าผ้าใบก็ไม่ได้เอามา รองเท้าวิ่งนะฮะ รองเท้าผ้าใบ รองเท้าเดินป่า รองเท้าวิ่ง jogging running ซื้อให้หมดนะคะ รองเท้า hiking แม่ดื้อซื้อให้หมด แต่เวลาเอามาขนไม่ได้มันเต็มรถค่ะ ไปแล้วคุณตาเนอะ หมอกแน่นมากจริงๆนะคะ ไม่เห็นเลยนะเนี่ย คือระยะใกล้ๆเนี่ย มองแทบจะไม่เห็นกันเลยค่ะ โอ้โห ประทับใจที่นี่จังเลย ให้กลับมาอีกก็มานะคะ เพราะว่าชอบ ชอบทุกอย่าง ชอบทุกอย่างจริงๆอะ นอกจากเพื่อนข้างเต็นท์เมื่อคืนนี้นะคะ โอ้โห สุดยอดจริงๆ เจ้าหน้าที่มาเตือนเลยนะคะ เจ้าหน้าที่บอกว่างดใช้เสียงก่อน เออ หลังสี่ทุ่มนะครับ เขาดูนาฬิกาเขาบอกเพิ่งสามทุ่มครึ่งเอง อ่า ดังต่อ สุดยอด นั่นคุณตา ค่ะคุณตา ถ้าเกิดคลิปนี้ยาวมากก็อย่าว่ากันนะคะ แม่ดื้ออยากให้เห็นบรรยากาศเนาะ อยากให้แบบ อยากให้เหมือนมาเองอะ อยากให้เหมือนแบบแม่ดื้อมาค่ะ สวยจริงๆนะ สวยมาก แต่มันก็ต้องมาถูกช่วงถูกจังหวะด้วยนะคะ ว่าฝนตกไหม ดอกกระเจียวออกกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ก็คอยดูอัปเดตที่เว็บของ เอ้ย ไม่ใช่เว็บค่ะ ที่หน้าเฟซบุ๊ก แฟนเพจของอุทยานแห่งชาติป่าหินงามเลยนะคะ อันนี้แม่ดื้อก็ตามเพจมานะคะ คอยติดตามค่ะว่าดอกไม้ดอกกระเจียวออกกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ ก็ภาวนาว่าให้ออกเยอะๆ เนื่องจากว่ามันเป็นช่วงที่แม่ดื้อมาเมืองไทยนะคะ จะออกช่วงไหนเยอะก็บอกไม่ได้ เพราะว่ามันก็อยู่ที่ปริมาณน้ำฝนด้วยค่ะ <laughs> ไปแล้วค่ะ รถแม่ดื้อ แม่ดื้อพูดว่าขอบคุณครับเขาด้วยนะคะ แต่ว่าพอดี เอ่อ กล้องยังไม่ทำงานนะคะ เนี่ย อืม วันนี้แม่ดื้อฉลาด แม่ดื้อเดินลงก่อนนะ ถ้าเกิดใครจะมาดูทุ่งดอกกระเจียวนะ ให้เดินลงมาก่อนนะคะ แล้วค่อยเดินย้อนกลับไปตรงนู้น แล้วก็จะมีทางออกตรงนู้น แล้วค่อยเดินลงมาที่จอดรถ จะได้ไม่เหนื่อย เพราะแม่ดื้อทำมาแล้วเหนื่อยแล้วค่ะ โอ้ยไม่เห็นอะไรเลย แล้วมันจะเห็นดอกกระเจียวไหมเนี่ย เอาดอกข้างทางก่อนแล้วกัน เพื่อความไม่พลาดนะคะ ถ้าเดินลงมานะก็จะมีทางเข้าตรงนี้นะ แต่ถ้าเกิดใครแรงดีอยากจะเดินขึ้นด้านบนก็ได้นะ ขึ้นเนินไปแต่แม่ดื้อ แรงไม่ไหวนะคะ แก่แล้วก็จะเลือกทางง่ายนะคะ วันแรกที่มากับพี่ดื้อนั้นก็คือว่า โอ้โห ก็จะขึ้นไปถึง แล้วมันหายใจแบบผ่านแมสอะ มันเหนื่อย เนี่ย หายใจผ่านแมสไม่ใช่เรื่องสนุกนะคะ หนักอึ้ง ร้อนด้วย ตรงนี้ก็มีประปรายนะคะ แต่ยังไม่เยอะ ตรงเยอะๆแม่ดื้อรู้ เพราะแม่ดื้อผ่านมาแล้วค่ะ
Could it be that the flowers were in bloom? Could it be the reflection of the moon? Oh, could it be the wind blowing through the trees? Could it be that you were made for me?
ขอบคุณค่ะ
Could it be?
เสียงไม่ได้เหนื่อย นี่ วันนี้เห็นดอกกระเจียวไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ จะเห็นแต่เฉพาะช่วงใกล้ๆ เพราะไกลๆนี่คือ น้องหมอกคลุมหมดค่ะ อากาศดีมาก ไม่ได้คิดว่าน่าจะประมาณ ยี่สิบ ไปต่อค่ะ
Like the rain in the spring, like a chill through the trees. Honey, I was made for you, and you were made for me.
ตอนนี้หมอก ตรงนี้นะคะ เริ่มเห็นทุ่งดอกกระเจียวบ้างแล้วค่ะเนี่ย แต่น้องเขาบอกว่าที่ไทรทองสวยมากเลยค่ะ ไม่ได้ก็ไม่ได้ไปนะ เพราะว่ามันมีทางข้ามน้ำมันไม่ได้มีของขายกลัวคุณยายลำบากค่ะ ก็เลยอยู่ที่เดียวเลย อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็ไม่ได้ไป คุณตาคุณยายชอบที่นี่ค่ะ
I remember telling all my friends everything about you, about you. And I didn't wanna pinch myself. If it was a dream, oh, I didn't want out. Felt kinda like the way I'm feeling now. I'm spending all my time right here waiting for you. And if I had to, I'd spend a lifetime waiting for you, waiting for you. It seems like everything you say's got away.
กลับบ้านกันค่ะ ไปกินข้าวกัน กลับเต็นท์ไปทานข้าวกันนะคะ แล้วก็จะได้ทยอยเก็บของไปเรื่อยๆค่ะ
เออ
<laughs> มีนักท่องเที่ยวท่านใดจะลงชมลานหินหน่อไหมคะ ตอนแรกแม่ดื้อว่าจะมาดูแค่ดอกกระเจียวนะคะ พอดีลืมค่ะวันนั้นไม่ได้ไปที่มอหำตั้ง น้องก็บอกว่าถ้าเกิดอยากได้แฟนให้ไปหาที่มอหำตั้ง ให้ไปลูบนะคะ แล้วก็ถ้าอยากได้ลูกก็ให้ลูบลงค่ะ อย่าลูบหลายครั้งเดี๋ยวจะได้ลูกหลายคน แหม เสียดาย ไม่ได้มาตอนสาวๆ <laughs> มาตอนแก่ ไม่งั้นจะลูบเอาลูกสักสิบคนเลยค่ะ ไป เราต้องไปเก็บไฮไลท์ของที่นี่นะคะ เฮ้ยเหนื่อย เดินขึ้นเนินเนี่ย นี้เราจะไปหาหำตั้ง <laughs> ทางนี้ ทางเดินเป็นหินอย่างนี้นะคะ โปรดมองข้ามเกือบงามไม่ดื้อนะ หินถ้ำมอง นู่น หินแม่ไก่
เอามาลงมาแม่ ระวังลื่น
หินแม่ไก่ยักษ์
ได้ยินเสียงเราอยู่ โอ้ยเอาเดี๋ยวเดิน
เอาก็ถ่ายให้พี่เขา
เขามีรีโมท ตรงนี้
เออเนาะ
ลูกครั้งเดียวนะ
อย่ารูปหลายครั้ง
มาแล้วหินหำตั้งได้ละไปกลับบ้าน <laughs> กลับพี่ดื้อตื่นแล้วค่ะ คุณยายหิวข้าวนะ แต่พี่ดื้อน่าจะยังไม่ตื่นพี่ดื้อก็ลืมไป เพิ่งจะเจ็ดโมงยี่สิบนะคะ ยังไม่ตื่นหรอกค่ะ อากาศดีด้วย ให้นอนไปเลยค่ะ จะได้เก็บของ ไป เรากลับเต็นท์กันนะคะ ตรงนี้เป็นร้านค้าสวัสดิการของอุทยานนะคะ เดี๋ยวพามาดูมีอะไรขายบ้าง ก็มีพวกดอกกระเจียวนะคะ เป็นงานปั้น แต่ไม่ดื้อไม่รู้ว่าปั้นอะไร เป็นดินหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มีปากกา ดอกกระเจียวของฝากของที่ระลึก อันนี้เป็นพวงกุญแจนะคะ อันนี้คืออะไร ดินสอเหรอ ดินสอนะคะ ดินสอทุ่งดอกกระเจียว แล้วก็นี่ก็พวงกุญแจเหมือนกันนะคะ ไป ที่กลับไปหาคุณยายแล้วนะ นี่คือจุดไฮไลท์นะ มอหำตั้งทุ่งดอกกระเจียว ผาสุดแผ่นดิน ก็แม่ดื้อก็เช็คครบแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ อุทยานแห่งชาติป่าหินงามทุ่งดอกกระเจียว รถจอดรอรับนักท่องเที่ยวนะคะ ไปตามคิว แต่วันนี้นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะนะ เมื่อวันศุกร์กับวันเสาร์เยอะ วันนี้ไม่เยอะ วันนี้วันอาทิตย์ เดี๋ยวไปดูดอกอันนี้ เห็นละ เยอะมาก คุณยายเรียกว่าดอกลำโพง ไม่ได้ไม่รู้ว่าเขาชื่อดอกอะไรนะคะ จำได้ไหมที่ไม่ได้ไปเที่ยวเบลเยียม เยอะมากเลยนะเนี่ย ดอกอันเนี้ย ปลูกที่เบลเยียมได้อะ มาเห็นตรงนี้ มะละกอ ยังดก ดอกไม้ไม่ค่อยสนแล้วนะ สนมะละกอ สวยจังเลย ออกเป็นพุ่มเลยอ่ะนี่ มีแบบตูมและแบบบาน อากาศดีมากที่นี่ไม่ร้อนเลยอ่ะ เย็นๆ ลมเรื่อยๆ เอื่อยๆ สนใจนี่ลูกมะละกอเนี่ย ไปกลับบ้านกัน กลับเต็นท์กันค่ะ ต้องเดินขึ้นเนินอีกสองเนินนะ ถึงจะไปถึงที่กางเต็นท์ สู้ๆ คุณตากับคุณยายไปเดินเล่นตลาดนะ ไม่ได้บอกให้ไปเดินเล่นแหละ ไม่ได้จะได้เก็บของนะคะเนี่ย กำลังเริ่มเก็บเริ่มอะไรแล้วค่ะ เอาเตียงอะไรออกมาจะพับนะคะ เหมือนฝนจะตกเลย เดี๋ยวดูจะตกไหม ฝนตกนะคะ ตอนนี้ไม่ได้ยังเก็บของไม่เสร็จเลย เหลือแต่ทาร์ปนี่นะคะ แล้วก็เหลือแค่นี้ แล้วก็ของที่เอาแพ็คขึ้นหลังคาก็เสร็จแล้วนะคะ เหลือแต่ทาร์ป ถ้าฝนตกช้ากว่านี้สักครึ่งชั่วโมงรับรองว่าเสร็จค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา จะสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปสระแก้วกันค่ะ สนุกไหมลูก <laughs> เล่นฝนน่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย มุ่งหน้าสู่จังหวัดสระแก้วค่ะ ทุเรียนก่อนค่ะ วันนั้นอร่อย ซื้อทุเรียนหน่อยจ้า เฮ้ยเหนื่อย
เล็กเอ้ยขายทุเรียน
เอาประทับใจเหมือนวันนั้นนะวันนั้นอร่อย
อันนี้มันมีแต่จะต้องกินพรุ่งนี้แล้วพี่
มันจะต้องเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมล่ะพี่
เอาเหรอ กินวันนี้ไม่มีเลยเหรอ
วันนี้ไม่มีวันนี้แขะไอเนี่ยเหมือนไม่ขาดเลย
ใช่ มีแต่ห่างๆแข็งๆไปเลยอ่ะ
แกะเรียบร้อย
วันนี้ สุกไม่ทันเลยจ้า
อืมขายดีเนาะสุกไม่ทันกินมะเขียบก็ได้
ไม่ทันเลย
เอาน้อยหนาไปแทนพี่ น้อยหนามีสี่โลร้อยสามโลร้อย
ก็จะเข้าไปตัด
โลห้าสิบโลเจ็ดสิบ
เอาโลเจ็ดสิบ
ชิมแล้วจ้ะยืนชิมได้เลยจ้ะในหนาของที่นี่
จ้ะ
อยากได้ลูกอย่างวันนั้นนะที่มันแตกๆอะอร่อย
แต่แต่ไม่มีแล้วมันมีแต่สุกธรรมชาติแล้วตอนนี้มันนั้นมันเจอ
ทุเรียนไม่สุกนะคะได้มาถาดเดียว ได้ได้อะไรนะน้อยหน่าแล้วก็ได้ลำไยลำไยเหมียวชิมดูแห้งดีเหมือนเชียงใหม่อยู่แม่มาเลยเอามา ทุเรียนเม็ดสุดท้ายนะคะ ทุเรียนชัยภูมิอร่อยกรอบถูกใจแม่ดื้อมาก ยายวันได้เป็นหนึ่งเม็ดเป็นไงบ้างยาย
แซ่บอยู่มันหักบ่สุก
อืมเขาสุกไม่ทันขายเลยค่ะ
เลี้ยวขวา
ขับตรงไปอีก สิบเจ็ด กิโลเมตร
จอดซื้อหม่ำค่ะ
อ่ะ
เออ
มัมมัม
ไม่ได้ให้น้องเขาตัดให้ชิมเมื่อกี้นี้อร่อยค่ะ
มัมเนื้อสองข้อร้อยมัมหมูสามข้อร้อยไส้กรอกกุนเชียงถ้วยละร้อย
เอาอย่างละร้อยค่ะ
ทั้งหมดเลยนะ
ค่ะ
โอเคครับแป๊บนึงนะครับห้องน้ำมีไหม
เสือใหญ่หม่ำชัยภูมินะ
พอแล้วค่ะ
อร่อยอยู่เขาเคยออกครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินเที่ยวด้วย
ได้ครับ ฮะ ได้ได้ครับผมค่าส่งห้าสิบบาทครับ
ค่ะ
สองมือก็ได้
ค่ะ
รับรองบ่เปรี้ยวคือแหนมเพราะว่ามันบ่มีใบตองเพราะว่าน้ำมันออกตลอด
จ้า ส่งได้แม่นบ่คันคันคันพี่แซ่บ
ได้ครับผมได้ครับ ค่าส่งห้าสิบบาทถ้าเกิดว่าพันหาส่งให้พี่ถ้าเกิดไม่เกินห้าสิบบาทบ่บ่บ่ต้องงานนะผมบอกเอง
จ้า อ๋อ โอเคค่ะ
ครับผมซีลสูญญากาศไว้อย่างดีถ้าส่งไม่มีปัญหา
อืมขอบคุณค่ะ
เบิ่งอยู่ใน เฟซบุ๊ก ก็ได้ครับมีปลาสมมีปลาล่ามี
อ๋อมี
เส้นมีโคราชยังก็มี
มีทุกอย่างเลย
นี่ยังหาให้ได้ผมหาให้เพราะผมต้องไปตลาดทุกมื้อ
อืมขอบคุณค่ะ จ้า
พอพาไม่เฒ่าไปตลาดนี่ไม่เฒ่าถ้าเกิดอยากได้แคบหมูอยากได้หมูแดดเดียวยังแบบนี้บ่พ่อพ่อพ่อหาให้ได้บ่เออถ้าเกิดนั้นผมจะเบิ่งให้ถ้าได้ถ้าผมหาให้
จ้า
ขาย
ขอบคุณครับ
ขายว่าได้เฮ็ดเป็นแบบธุรกิจเฮ็ดขายแบบธรรมดานี่ละ
จ้า <chuckles>
กำไรกันนิดๆน้อยๆกับบ่หลายนะครับ
จ้าขอบคุณค่ะอ่าเฮงๆรวยๆเด้อขอบคุณครับ
นะครับผม ครับพี่ครับผม
นี่ได้แล้วเสือใหญ่หม่ำชัยภูมิ จอดอยู่ข้างทางนะคะอืม แม่ดื้อก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงไหน
เสือใหญ่มันชัยภูมิอร่อยอยู่ นี่ ไปเดินทางต่อค่ะ
แกอยากหาข้าว เดือน
ตรงนี้เขาเรียกเขาอะไรพ่อ
ไม่รู้จัก
รู้จักไหม?